สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็วันพฤหัสแล้วนะมาดูกันนะครับว่าเอสมัน จะอัปเดตอะไรบ้างนะมันจะแจกอะไรบ้าง ผมก็เนี่ยเพิ่งเข้าเกมมานะคุณผู้ชม แจกอะไรวะเนี่ยนักเตะเหรอเปิดเปิดสุ่มนักเตะมั้ง แจกเสื้อกับ ไอ้นี่ปะ Coming soon คืออะไรวะคุณผู้ชม ไม่รู้วะ เดี๋ยวไปดูนะว่ามันคืออะไร น่าจะเป็นการ์ดนักเตะให้เปิดฟรี เฮ้ยเดี๋ยวแพ็คเขียวน่าสนใจว่ะคุณผู้ชม มีฮาแลนด์นะ ฮาแลนด์ล่างนี้ไม่มีบูทเหมือนกัน เฮ้ยมาดูเอกกี้ยังไง กดแฮตทริกไปวันนั้นอะ ชมได้ดูปะ โคตรน่าเล่นเลยตัวเนี้ย มาดูเอกกี้ กับโรเมโรนะแล้วก็ฮาแลนด์ บาโซล่าก็น่าสนใจนะคุณผู้ชมนะตัวเนี้ย ฟอร์มกำลังดีเลย เนี่ยแต่ผมอยากเล่นมาดูเอกกี้นะ รู้สึกว่าตึงอยู่ตึงอยู่ตัวนี้ อืมน่าสนน่าสน มาดูกันว่าที่มันให้เปิดฟรีนี่อะไร อ๋อแพ็คนี้นะเชี่ยมีโรเบโตคาร์ลอสด้วยเชี่ยอยากเติมเลยว่ะคนดู คาร์ลอสคาฟูไอสัตว์ไอเชี่ยโคตรน่าสนน่ะผู้ชม เฮีย ขอไปฟรี โรเบโตคาฟูโรเบโตคาฟูขอสักตัวได้ไหม จี เอ็ม เฮ้ยคุณผู้ชมมีแสงว่ะไอ้เหี้ย ลุ้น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  ขอสักตัวขอสักตัวดีๆ ขอสักตัว ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้คุณผู้ชม ข่วยอะไรเนี่ยโอ้โหตัวเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ยคุณนึกว่าจะได้ มีแล้วไอ้เหี้ยโอ้โหเซ็งเลยว่ะคนดู น่าจะให้ไปเล่นกิจกรรมอีกนะถึงจะแบบได้เปิดอีกอะ เสียดายว่ะเฮ้ย นึกว่าได้ตัวดีแล้ว เย็ดแม่ อยากได้คาร์ลอสว่ะเติมได้ไหมวะ น่าได้วะ โอ้ น่าสนนะจริงๆอ่ะเนี่ย ดูนะว่าเป็นกิจกรรมอะไร ไปดูกัน อาจารย์นี้ปะติดกับ เอ ไอ เอ ไอ ปะผู้ชม อันนี้หรือเปล่าวะ ไม่น่าใช่ นี่นะ น่าจะอันนี้วะ ใช่ปะ สาม สามรอบนะ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม สาม สามรอบ ส่วนนี้น่าจะเป็น Player of the Week ป่ะเออน่าใช่ป่ะ อันนี้น่าเป็น Player of the Week นี่คุณผู้ชมน่าจะเป็นกิจกรรมอันนี้นะ ที่อยากได้คาร์ลอสชิบหายเลยวะเหี้ย โคตรอยากได้ เป็นตัว เป็นตัวเดียวที่ผมแบบ อื้อหือ เฝ้าฝันมานานนะคุณผู้ชม คาร์ลอสอะ จริงๆ อะไรวะเนี่ยทีมกู เปลี่ยนทีมไม่ได้วะ โอ้ เปลี่ยนทีมไม่ได้ด้วย เกมโคตรดี เป็นกิจกรรมเตะฟรีนะคุณผู้ชม ผมว่าก็ไม่มีอะไรหรอก ก็ตั้ง ก็ตั้งแน่ๆว่าจะเตะเอาระดับไหนอะ แนะนำก็ beginner อะไรผมว่า เล่นสตาร์แล้วกันเออ ที่กิจกรรมนี้น่าสนจัดครับคนดู แม่งโคตรดีเลยว่ะ เติมได้ไหมวะ เติมได้ที่เติมเลยนะเนี่ย
Well, this really is quite uplifting.
แต่มันน่าจะเติมไม่ ได้หรอกคนดู
There is so much to raise the mood all around us.
ว่ามันน่าจะให้ เปิดฟรีมากกว่าวะ
After all, this is when, in the face of anything,
ห้าสิบ ตัว โอ้โห หนึ่งในห้าสิบอะมันก็ยากอยู่นะจริงๆอะ
hope springs eternal. What they craved. Your final thoughts, Jim? From the manager's perspective, Peter, I don't think he could have.
โอเคดูผม ก็เล่นจบแล้วนะ ได้ได้มาสามอันหรือสี่อันเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจ สามอันหรือสี่อันนี่แหละ เออ เหมือนกัน ว่าจะได้ภารกิจได้มั้งเนี่ย ไม่ได้สี่อันวะ ถ้าได้ภารกิจด้วย อุ้ย มันแจกหรือเปล่าคนดู ผมว่ามันน่าจะเป็นกิจกรรมแจกปะ ดูดิ แม่งน่าสนว่ะ เฮ้ย น่าสนนะ แจก แจกนักเตะแบบเนี้ย ถือว่าคุ้มนะ ไอ้เหี้ย มีคาร์ลอสด้วย โคตรอยากได้ ขอคาร์ลอส ขอแค่คาร์ลอสอะ คนเดียวก็พอแล้ว ไม่ขออะไรหรอก ผมว่าน่าสนว่ะ เอ้า มึงแจกอะไรวะเนี่ย มึงแจกไอ้เหี้ยนี้แพ็คนี้เหี้ยนี่หรอ ห่วย ไม่อยากได้เลยวะ โอ้ ไม่น่าได้คาร์ลอสหรอก กูส่งแล้ว ตัวเหี้ยอะไรนะ มริต้า มันยาวอ่อนชิบหาย โว้ย แจกอะไรเนี่ย มันยาวอ่อนเลย มีตัวขี้ไก่เอามาทำไม โอ้ ไอ้กูก็นึกว่าแจกคาร์ลอสไอ้สัตว์ ทีมเหี้ยอะไรวะเนี่ย ทีมอะไรวะ พาริส พาริสตา ทีมเหี้ยอะไร พาเลทเหรอ คริสตัลพาเลทเหรอคนดู เออ น่าจะทีมคริสตัลพาเลทปะ แจกแต่ละตัว ไอ้กูคิดว่าแจกน้ำนามาโทษ เฮ้ย เกือบละ เกือบละ ไม่มีทองเหี้ย มีทองนี่ชิบหายเลยนะ โอ้ย คิดว่าแจกตัวดีๆซะหน่อย สภาพ Epic National หรือว่ามันให้เล่นเรื่อยๆวะคนดู ไม่แน่ใจว่ะ แต่อยากได้คาร์ลอสชิบหายเลย แบ็กซ้ายนะ ผมขาดแบ็กซ้ายอ่ะเหี้ย เฮ้ยแมวมีตัวมาออกเลย เฮ้ย ซอนเป็นร้อยหนึ่งแล้วว่ะ สุดจัด นี่อัปเดตใหม่ซอนเป็นร้อยหนึ่งว่ะ น่าเล่นกว่าเดิม น่าสน น่าสน เดี๋ยวผมว่างๆผมจะมารีวิวซอนนะคนดูนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับ